เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับ PC Creator Pro Evolution เดี๋ยวชื่อเกมอะไรนะ <laughs> PC Creator Simulator สอง หรือเปล่า น่าจะใช่ เหมือนจะมีการอัปเดต patch ปีใหม่มาซึ่ง ผมเพิ่งเข้ามานะ <laughs> อันนี้น่าจะเลยมาหลายวันแล้วนะ ผมแบบว่า เหมือนจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเพิ่มนะ ที่จริงผมเข้าไปดูแบบแง้มๆมาดูแล้วผมคิดว่าแบบคือก่อนหน้านี้มันมี patch ที่อัปเดตเดี๋ยวเราพูดในช่วงระหว่างที่เกมกำลังโหลดไปเลยกัน ผมเคยเข้ามาดูอัปเดตแล้วมันเหมือนแบบมันอัพอะไรเข้ามาอย่าง พวกแรม ดี ดี อาร์ ห้า หรืออะไรมา แต่ว่าแบบผมก็เห็นว่าในนั้นมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ คิดว่าตอนนั้นเข้ามาก็ไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรใหม่นะ ผมก็เลยแบบ หรือว่าแบบมันไม่ได้อัปเดตอะไรมาเพิ่มเนาะ เพราะว่าฮาโลวีนมันมีกิจกรรมอยู่ แต่แบบพอปีใหม่ปุ๊บผมก็ลองเข้ามาดูใหม่อีกรอบนึงแบบเฮ้ย มีนะ มีแบบที่ผมไปแง้มดูมาก็คือเจอมี part ด้วยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูผมแบบว่า คือทำ part <laughs> ทำไม ทำไมถึงเขาถึงทำ part ออกมา ผมผมไม่ได้ว่านะแบบว่าเกมเกมแบบนี้ทำ part ออกมาแล้วแบบ มันมี พี วี พี หรอ มันเลยทำ part ออกมาได้แบบ คือมันมีให้เอาคอมไปแฮกใช่ปะล่ะแต่แบบ คนเขาจะเติม part กันแค่ไหนกันเชียว แต่ว่าทำไมเน็ตผมกากจังตอนนี้ เอ้า พอผมเปลี่ยนกลับมาใช้เน็ตอันนี้โหลดเสร็จเฉยเลย โอเค นี่เราก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วเงินผมมีสิบแปดล้านที่ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นเพิ่มนะ ผมปล่อยห้องมันรกร้างมันเอ้าอะไรวะนะ last event มีเพิ่ม new quest new year quest new quest ออกมา แล้วก็ season pass มาด้วย แล้วก็ winter room นะหุยอันนี้บอกนะว่าอัพอะไรบ้าง เป็น patch สามจุดสามจุดศูนย์นะ ที่จริงก่อนหน้านี้มี patch อันนี้จะฮาโลวีนอัปเดตปะอันนี้ผมน่าจะทันอยู่นะฮาโลวีนอัปเดตหุ้ยแต่เขาปรับ ยู ไอ ใหม่น่ารักสวยมากเลยอะเขาเหมือนจะจริงจังหรือเปล่า หรือเขาจริงจังแต่แรกนั้นเราไม่รู้ อันนี้น่าจะ optimize bug เออแก้บั๊กอันนี้ Black Friday เพิ่ม Black Friday Discount Discount Epic Item New Item แล้วก็ RAM ดี ดี อาร์ ห้า Memory เอ้ยแล้วก็ Socket ใหม่ แล้วก็ New Chipset หุ้ย แล้วก็มีแก้บงแก้บั๊กนิดหน่อย นี่เราดูภาพได้ โอ้ my god พี ซี Epic สวยมาก แต่ภาพแตกนะ <laughs> แตกเพราะอะไรเนี่ย มี เอ เอ็ม ห้า มาแล้ว นี่แล้วเรามาดูอัปเดตล่าสุดของ patch นี้นะ มี part มาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกัน แล้วก็มี Santa item นะ เอ่อ แดง สีปกติสีคริสต์มาสมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ มันเขียวแดงไม่ใช่เหรอ แล้วก็ new case ใหม่ โอ้โห ทำไม <laughs> ทำไม รู้สึกว่าเคสใหม่มันแปลกๆ new room เฮ้ยห้องนี้สวยอะเรามาดูกันเลยดีกว่า เราเริ่มจากไหนกันดีอะเริ่มจากอันนี้ไหมผมไม่ได้ทำ quest เลยอะผมทำทันหรือเปล่าเหลือกี่วันเหลือหนึ่งวันนะ ไม่ไม่ต้องสืบนะว่าทำทันหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ทันแล้ว เอ๊ะหรือทำทันวะผมไม่แน่ใจ ถ้าผมแบบไม่หลับไม่นอนอาจจะทันอยู่นะ ทุกคนใหญ่ผมทำหรือเปล่า แต่ว่า มันไม่ค่อยแรงหรือเปล่า ผมว่าผมไม่ทำดีกว่าเนาะ ทิ้งทิ้ง คือผมมีไอ้นี่นะ เดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน ถ้าผมว่าเนี่ยผมจะทำแล้วก็มาทำคลิปให้ดูนะ แบบว่า มันเป็นยังไง อันนี้เป็นพาร์ทนะ ก็มีของรางวัลอย่างที่เห็นเลย อันนี้ เจ็ดพันห้าร้อยเลยนะ ไหนขอดูละ เฮ้ย อันนี้เป็นห้องเหรอ ไหนขอดูราคาปลดล็อกหน่อย สี่เหรียญต่อสัปดาห์ โอ้โห เดี๋ยวนะ พอเปลี่ยนเป็นเงินบาทก็คือ เราจะเสียสัปดาห์ละร้อยสิบเลยเหรอ อุ้ย อันนี้คือราคาแบบตึงจัดเลยนะ อุ้ย ผมว่า ผมว่าเขา <laughs> ผมว่าเขาเอาจริงนะ หมายถึงเอาตังค์เราจริงแล้วตอนนี้ แบบ อุ้ย มันเสียไปสัปดาห์ทุกคน มันไม่ได้เสียแบบ แล้วเหลืออีกห้าวันเองนะ มันไม่ได้เสียแบบ พูดไงดีอะ มันไม่ได้เสียแบบครั้งเดียวเหมือน pass เกมอื่น คือ pass เกมอื่นมันเสีย season ละอัน หรืออันนี้มัน มันเป็น pass ละสัปดาห์วะ ผมก็ไม่แน่ใจ นี่ก็ quest นะ ไม่มีอะไร เราดูแล้วอีกอะ มีปฏิทิน ปฏิทินยังไม่มีงานเปิดตัวของเพิ่มนะ เราก็ตันได้แค่นั้นนะของ อันนี้ก็มีกล่อง มีของเหมือนเดิม ไม่มีอะไร อันนี้วงล้อ วงล้อก็เหมือนเดิม อันนี้เป็นของ ก็อย่างที่เห็นนะ ก็คือ อันนี้สำหรับคนที่ปลดพาก็จะมี Shopping Assistant นี่น่าเป็นช่วย ช่วยตัวช่วยในการแบบเราจะประกอบคอม แล้วก็เหมือนจะช่วยในการ เรียกว่าอะไรนะ ซื้อของ เออ ส่วน Unlimited Innovation Inventory Innovation หรอวะ ก็คือเหมือนจะเป็นกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะแบบไม่จำกัด แล้วก็ตัวช่วยในการประกอบ แล้วก็มี Daily Reward คูณสอง ก็เหมือนจะได้ของรางวัลประจำวันคูณสอง แล้วก็ Custom Avatar ได้ แล้วก็ Mining Booster แล้วก็ Fast Delivery ที่ส่งของไวจัดๆกับ Item Repair นะ ก็ผมว่ามันดุไปว่ะราคา <laughs> แต่ผมเข้าใจนะเกม เออ ก็สำหรับปีใหม่อัปเดตมาก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็เล่นกันยาวๆได้เลย เหมือนผู้พัฒนาเขาก็จะยังไม่ทิ้งนะ แต่ว่าของมันในนี่อะ เนี่ยทุกคนดูนะ มัน มันต้องปลด season pass เท่านั้นนะ แล้วแบบเหลืออีกไม่กี่วันเอง แถมใส่ได้แปดตัวด้วย ไอ้นี่ใส่ได้สิบ <laughs> เออ แถมห้องฟรีด้วยนะ เออ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่ามาอัปเดตแบบเล็กๆน้อยๆปีใหม่กัน เผื่อแบบให้หายคิดถึงนะ เพราะแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกมอะไรลงช่องเหมือนกันตอนนี้ <laughs> เองก็เหงา เพราะว่าผมเล่นเกมการ์ดเยอะไง ไม่นับนะพี่ก้าเมื่อกี้นะ <laughs> นั่นแหละคือผมเล่นเกมการ์ดเยอะไงแล้วแบบ เกมการ์ดเหมือนคนไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่ แต่ผมแบบชอบแนวนี้แบบ แนวการ์ด แนว tactic อะไรพวกนี้ เออ ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันได้ใช้หัวดี แต่ถ้าใครอยากดูก็บอกได้นะ ผมเล่นเยอะมาก ทั้ง Hearthstone แอล อาร์ แล้วก็อะไรนะ ไอที่มันเหมือน Eternal หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> Eternal มันซีรีส์ดีกว่า นั่นแหละ The Witcher อะไรผมก็เล่นหมดนะ ก็ลากันไปสำหรับคลิปนี้แล้วกัน เป็นเกมแรกของปีนะ แล้วก็เหมือนจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่ผมอยากจะทำอยู่แบบเป็นเกี่ยวกับการ์ตูนที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็รอชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอ่อ คามุย เอ้ย ต้องคุยมาก่อน คุยมา คามุย เนี่ยเป็นไง ลืม ลืม